สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันศุกร์แล้วเด้อ วันศุกร์แล้วจ้า สุดสัปดาห์แล้ว แดดดีนะเนี่ยวันนี้อากาศดี อากาศดีค่ะ แต่ไม่ใช่จะร้อนนะ <laughs> หนาว องศาก็ยังลบอยู่ หนาวหนาว อากาศเย็นยิ่งแดดออกยิ่งหนาว เพิ่งเลิกงานมา เลิกงานมาสักพัก ปอกไอ้ส้มโอ โหกินส้มโอแทบทุกวันเลยเนี่ย <coughs> เมื่อวันพุธไปดูหนังมา Avatar หรือ Avatar อะไรนั่นน่ะ เออ เพิ่งไปดูมา ใครไปดูมามั่งแล้วยกมือขึ้น ขอถามความคิดเห็นหน่อย อวตารภาค2คนที่ไปดูแล้ว รู้สึกยังไง <laughs> อันนี้เอาจริงๆนะ เอิมมันเราอาจจะคาดหวังสูงไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพราะภาคแรกน่ะ มันชวนติดตามเนาะ ภาคแรกน่ะ มันดี มันชวนติดตาม แล้วมันใหม่ มันแบบเทคโนโลยีเขาแบบโอ้ล้ำหน้าเนาะ มันก็ชวนให้เราติดตาม โห13 ปีอะเนาะ เพิ่งไปดูมาเมื่อวันพุธเนี่ย เอาจริงๆมันไม่ได้แบบ อย่างที่เราหวังอะแต่ว่า เรื่องแสงสีเสียงหรือว่าเอฟเฟกต์หรือว่าเทคโนโลยีเขาอะโหสุดยอด อันนี้ยอมรับเลยคะแนนเต็ม10คือให้เกินอะแต่ว่าเนื้อเรื่องของเรื่องจริงๆอะมันปกติมากอะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษอะเออดูหนังไปนั่งดูหน้าผัวไป <laughs> จะถามว่า เออ รู้สึกยังไง ดูหนังรู้สึกยังไง ผัวก็หน้านิ่งมาก ไม่พูดอะไรเลย หน้านิ่งมาก ก็ผิดหวังนิดๆแหละ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าหนังเขาไม่ดีนะ หนังเขาดี แต่ทีนี้ว่ามันเนื้อเรื่องเนื้อหามันไม่ได้พิเศษไปกว่าตอนแรกไง เออ แต่หนังอ่ะความยาวหนังอ่ะยาวมากนะทุกคน3 ชั่วโมงกว่าเลยนะ เออดูกันแบบไม่ต้องเข้าห้องน้ำ <laughs> มันเอฟเฟกต์ไอ้ตลอดอ่ะเราก็หยุดไม่ได้เนาะมันไม่ใช่หนังแผ่นนะจะได้มา <laughs> หยุดไว้ก่อนเออดูจนจบอ่ะนั่งจนท้องแข็งอ่ะ เออ แต่ก็มันก็ดีแหละไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ทีนี้ว่า ความคาดหวังของเราตัวสำหรับตัวเราเองนะสำหรับตัวเราเอง แต่ถ้าถามว่า คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวเราเองประเมินนะก็คงอยู่ประมาณ 7.5 หรือ 8เนี่ยเออให้ประมาณนั้นนะให้ประมาณนั้นนะ 7.5 หรือ 8ไม่เกินเนี้ย อันนี้ถือว่าเยอะแล้ว เออ หรือทุกคนว่ายังไง <laughs> ใครที่ไปดูแล้วอ่ะ <laughs> ใครที่ไปดูแล้วอ่ะ ลองแชร์กันได้นะ ปอกไอ้ ส้มโออ่ะอร่อยนะเนี่ยอร่อย ปอกไว้ อร่อยหวาน หวานอมเปรี้ยวเนาะ แต่ก็อยากจะถามแหละในหนังอ่ะ อยากจะรู้ไง ว่ามึงฆ่าปลา วาฬเพื่อ <laughs> มึงไปฆ่ามันทำไม เออกูอยากจะรู้หรือมันเป็นที่มาของ น้ำมันตับปลา เออ มึงไปฆ่ามันทำไม ปลาวาฬน่ะปลาวาฬสมัยก่อนน่ะเนาะ เออแต่อย่างว่าแหละภาคแรกมันก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบ ต้นไม้ใหญ่เนาะ แต่ภาคสองเนี่ยเกี่ยวกับน้ำล้วนๆเลยเนาะ ก็เลยแบบอยู่ในน้ำอ่ะ ปลาน่ะไอ้นั่นมันก็ไม่แน่นะมันก็อาจจะมีต่อก็ได้อาจจะมีภาคต่อก็ได้นะทุกคนไอ้โจรมันยังไม่ตายเลย โอ้ โอ้ แต่ก็ไม่แน่ล่ะกูว่าไอ้คนสร้างจะตายก่อน <laughs> หนังยังไม่ทันจบเลยโอเคแล้วทุกคนมาโม้มาเมาส์มอยให้ฟังใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูซะถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกแหละแต่ว่าอันนี้มันความคิด ส่วนตัวเนาะ ว่ามันแหมไม่สม อยาก ไม่สมดังตั้งใจอ่ะแต่ว่ามันก็มัน แต่คนอื่นเขาก็อาจจะไอ้นี่ก็ได้ แต่ว่าอย่างอื่นเราก็ให้คะแนนเต็มนะว่าไป แต่ว่าไอ้เนื้อเรื่องเนี่ยเราถือว่าแบบ แบบ ไม่ได้พิเศษอะ <laughs> โอเคแหละทุกคน อันนี้มาเม้ามอยให้ฟัง ใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูนะคะ <laughs> สนุกดีสนุกดี <laughs> มากินส้มโอด้วยกัน